ใต้มาลูกนี่ ใต้นอนหรือใต้กว้างใต้นอนอ๋อใต้ไปเลย
จากปีนี้แล้วก็ปีหน้าละ
กูแรกก็กูต้องว่าโซ่ไม้แต่มันโซ่กูบาดใจ
โลคนนี้วันนี้เรา
ครับ ครับ
นี่ลูกอะไรแหละก็เรา
เดี๋ยวชู
ลูกเดโช
ล้าง
ร้านไอเดโช
นี่ก็ทำอะไรล่ะตรงนี้
เดโชมันยังอยู่เลย
สู้ดัง
ดัง ท่านเดโชตอน เดี๋ยวโลกมันทีเดียวเราก็ไม่
ตุ้ม
เอาแย่งกันนั้นเอา
กดเป็นเหรอมั้ย
กดไปกดไป กดไป กดไป
รุ่น
เดี๋ยวไอ้ต้องซัวเลยต้นปลาข้างไอ้ปลาตัวน่าตรงนั้นยัด
มันเอมอยู่เลยว่ากูกินแต่ยาน <laughs> กูแม่กินดีแหละเจ้าตั้ง
นี่เรารับจ้างตัวนู้นนะ
ตัวได้มั้งอ่ะ
ตัวแต่กวนตู้คุณเราตัวนี้ละเลย
ใหญ่กว่านี้เลย
เรียกว่านี่นุ้ย
เขียนว่าไม่พลือ
เนี่ยไปโลกไปเยอะแล้วนะ
เออ
ขึ้นดู ให้แกจุงนะให้แกไปโลก
แต่กูประมามาจูมถึงสู้แกงกูใส่
ดูโลก
เออ
ว่ายกกูเรียก
กูไม่วัวมันแต่สู้ไปเล่กูเดินไม่ได้จะมั่งวัวกูต้องเดินกับวัว กูบาดใจกูต่อไปตั้งต่อเลยที่กู
นี่เอาลักอะไรเนี่ยตะกี้
หลังกับไม้เหรอเราไม่ได้ใจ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 ดิว่ะ
กะที่มาวัดนั้นยืนได้ไม่ต้องกลัววัว กะที่มาวัดนั้น
ที่ล่ะ ฮะ
ฮะ
ที่ล่ะ
เดี๋ยวตรงนู้น5 นาทีเตี้ยนี่
ตั้ง
แต่
มีสอง
สอง
2 นาที
กะเจ็ดเป็ดไม่ถึงทิปเลย
ไม่ได้10 นาทีที่
เดี๋ยวว่างมานี่เล่นอยู่กัน เล่นมันไม่นับอ่ะ
ถ้าไม่เป็นนะถ้าไม่เป็นตายมือ
หรือไม่เป็นโลกโม่จน
โม่เนื้อ
โม่เนื้อ
ถ้าไม่ได้ที่นี่ ก็รอก้านตรงนั้นมันไก่ลอย
โลกเนื้อ
ฮะ
โลกเนื้อ
ขนาดเราปรุงนะ
เจียกวินตีแล้ว
เดี๋ยวเชียร์ที่เล็บ
รถดับรถเล็บเลย ถกลงล้าง เออ
ไอ้แลไปนี่แม่ก่อน เดี๋ยวมาแล้วอัน
ได้ที่ละที่อ่ะ
เดี๋ยวว่าแล้วแล้วปะ
กูเดินเล่นอยู่ ชักไอ้ยาวไอ้ตั้ง
รอบร่างวางได้ ตอนนี้แกว่า
อันนู้นแกกันจริง
ก็
อ่อนมากครับ
อ่อนมาก
ไม่
3 ปีครึ่ง